สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามารับชมด้วย อ่ะ มาครับ ตอนนี้พิธีกรผมเดินมาแล้ว นะครับ ผู้ดำเนินรายการผม นี
อ่าครับผมค่รับ สวัสดีครับก็มา
สุดหล่อผมมาแล้ว
พบกับผมเหมือนเดิมนะครับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมเป็น Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า พี ดี ไอ Blue Power นะครับผมวันนี้ก็จะมาในรุ่นปีของ สองพันสิบแปด นะครับผมแล้วก็เออมันจะมีความสวยความงามขนาดไหน เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ
ดูดูดูแล้วคุณฟุก ผมมองว่า สดสวยมากเลยคันนี้
อ่าเลี่ยมเลย
สดสวยจริงๆรถเลี่ยมเลยครับ
ใช่ครับ
มองดูจากตาเปล่านี่คือ คือมันบรรยายได้ด้วยภาพเนาะ
ใช่ครับผม
บรรยายได้ด้วยภาพ
อ่า
ครับอ่ะ
ให้ ภาพมันบรรยายดีกว่าอ่า
บรรยายได้เลยเนี่ย
ว่ามันสวยมันงามขนาดไหน
แล้วแล้วอย่างมันเดิมนะคุณฟุกล้อมงล้อแม็ก
ใช่ครับได้เดิมสนิทเลย อ่า
ล้อแม็กก็สเปคเดิมโรงงานเลยนะ
เดิมๆเลยครับรถ
ยางนี่แถมแถมเรียกว่าแทบจะยางติดโรงงานเลยก็ว่าได้
ใช่นะครับผมก็คือเป็นยางติดรถมากันโรงงานเลยนะครับ
ครับ ดูดอกหนาๆเลยครับ
อ่า
เนี่ยครับนี่ไม่ใช่ดอกร้อยละยี่เนี่ย
อ่า
นี่มันดอกร้อยละแปดสิบเลยเนี่ย
ใช่นะครับผมนี่คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อะใช้ได้เลย
หนาๆเลยครับใช่
นะครับ ยางก็นี่เลยอย่างที่บอกปี สองพันสิบแปด นะครับที่ติดมากับตัวรถ
โอ้โหนี่เลยครับ นี่ครับเดียวตัวรถจริงๆครับยางเดิมแม็กเดิมครับ
อ่า ใช่
ไม่เคยบิ้วไม่เคยซ่อมเลย นะครับอันนี้ ไหนคุณฟุกไหนลองพา
อ่ะเดี๋ยว
ชมอรรถรสสักหน่อย
ลองดูทางด้านรอบๆนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอ่อเน้นเป็นจุดๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
ได้เลยครับ
ลองดูรอบๆตัวรถก่อนเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองชมกันก่อนนะครับ ลองยนยนเขาเรียกว่าอะไรยนโฉมเหรอ
อ่า ใช่ครับผมอ่าลองดู
อ่า ลองยนโฉมกันก่อน
รอบๆกันก่อน
ครับผม
นะครับ
ไล่ฝ้ามีแล้วครับไล่ฝ้าหน้าหลัง
อ่า
นะครับไม่ต้องกลัวแล้ว อันนี้
ประมาณนี้นะครับผมก็คันนี้นะครับผมก็จะมาในรูปแบบของรุ่น L นะครับ และเอ่อรุ่น L นั้นจะมีความพิเศษอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลย
โอเคครับเริ่มจากตรงไหนดีครับคุณฟุก
นะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าได้เลยนะครับผม
ได้เลยครับไหนลองขอดูไฟหน้าหน่อยสิ ทำไมมันจิกโฉบเฉี่ยวขนาดนี้
อ่าคันนี้ก็ถ้าเรียกกันตามภาษาชาวบ้านก็คืออันนี้ก็จะได้เขาเรียกว่าได้ หนึ่งจุดเก้า หน้าปี สิบแปด นะครับผมหน้าที่ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Stealth นั่นเองนะครับ
อืม
อ่า
อืมฮึโอ้โห
ถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านนะครับ
อันนี้มี daylight ด้วยใช่ไหมครับมี daylight
อ่าได้ไฟ daylight ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์
อือฮึได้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 ข่าวว่าตัวเนี้ยของ
อ่า
Isuzu เนี่ยเขาเขาเขาทำออกมาเนี่ย อ่าสามารถปรับโคมไฟสูงต่ำได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับผมเวลาแบบเอาไปบรรทุกไปอะไร
อ่าฮะไฟมันจะแหงนไฟมันจะแหงนแล้วไปส่องตาคนที่สวนมาเนี่ยเขาเขาเขาจะบ่นเอาเขาจะบ่นถึงบุพการีเราได้
ใช่ไฟมันจะแหงน อ่า ถูกต้อง ใช่ครับผม ใช่
แล้วก็ปรับลงมาเนาะ
อ่าปรับลงได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ไฟปรับสูงต่ำได้นะครับ
อืม อือหือนี่นี่นี่คลาสสิกคลาสสิกแล้วแล้วและอย่างไฟเนี่ยเป็นเป็นเป็นไฟส่องข้างหน้าเนาะไม่ได้พุ่งออกข้างด้วยนะอันนี้โอ้โห
ใช่นะครับเป็นไฟพุ่งส่องสว่างไปด้านหน้า
อือหือแล้วประหยัดเลยเขาว่าประหยัดประหยัดแบตเตอรี่พลังงานใช่ไหม
นะครับ ประหยัดนะครับอ่าประหยัดแบตเตอรี่ ประหยัดพลังงาน
อืมเพราะหนึ่งมันเป็นไฟ แอล อี ดี มันประหยัดอยู่แล้วใช่ไหมครับอือหืออ่ะเรามาดูตรงไหนต่อดีครับ
ใช่ ครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็นคิ้วนะครับคิ้วตรงขอบไฟ
นี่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  โอ้โหนี่สสะท้อนเห็นกล้องเลยว่าง่ายๆเห็นผมด้วย
อ่า อ่า ใช่
<laughs> โอ้เงาวับเงาวับเงาวับนี่เงาวับเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับมันจะเป็นโฉบเดียวกันหมดเลยนะเห็นไหม
อ่า
เนี่ยปั๊บมาปุ๊บเนี่ยครับมันรับกันมานี่หมดเลย
ก็คืออ่า มันจะรับประมาณนี้มาเลยถ้าไอตัวก่อนหน้านี้มันจะยังไม่เป็นแบบนี้
เนี่ยครับ ใช่ใช่ใช่มันจะดูทื่อๆเลยนะอ่าเนี่ยครับดูได้มีทั้งง่ายๆเนี่ยผมคล้ายๆฟันเลยฮะ
นะครับ อ่า อ่า ใช่ครับกระจังหน้าก็
อ่า
เออมันก็เหมือนว่ามันไอโฉมเนี้ยมันก็เหมือนจะมารองรับไอปีสองพันยี่สิบแล้วนะครับไอเรื่องกระจังถ้ามองดีๆนะครับสังเกตดีๆมันก็จะเริ่มคล้ายๆกันขึ้นมาแล้ว
อืมคล้ายๆเขี้ยว อือฮึ อือฮึ อือฮึคือว่าไงวะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรออารมณ์
อ่า ใช่อ่ารอลม
อ่าฮะเปลี่ยนรออารมณ์ อือฮึอืมนี่ครับสำหรับ
อ่า
D-Max แต่คันนี้ดูสวยสวยจริง
แล้วก็ อ่า ด้านล่างตรงนี้นะครับ
อ่านี่ครับ
อ่า ไฟ
ไฟตัดหมอกครับ
ตัดหมอกนั่นเอง
ไฟตัดหมอกอันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปิดไฟแล้วติดนะมันต้องอะไรนะต้องมีสวิตช์เปิดปิดเปิดต่างต่างหากเออ
อ่าจะมี มีสวิตช์เปิดปิดต่างหาก อ่า
เออก็บางทีบางทีรถเราสูงอะเนาะพอเจอรถสุภาพสตรีรถเก๋งมาเนี่ยโอ้ไปส่องตาเขาไม่ดีไม่ดี
ใช่ เขาก็อ่าไม่พอใจ
อืมอืมอืม
<laughs> สามารถเปิดปิดได้นะครับผมไฟตัดหมอกนะครับก็เออแนะนำนะครับผมก็จะใช้เวลาที่แบบหมอกลงจัดๆหรือว่าเออเวลาฝนตกหนักๆอ่าก็
ครับเปิดปิดได้ อือฮึ อือฮึไว้ไว้มองระยะใกล้ๆมองมองมองถนนใกล้ๆเวลาเรามองไม่เห็น
อ่าใช่ หรือว่าอ่าเพื่อแบบเวลารถสวนนะครับ เขาก็จะได้เห็นรถเรา
อ่า
ด้วยอ่าประมาณนี้
อ่าอันนี้มีประโยชน์ครับอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย safety โดยเฉพาะเลยเนาะใช่ใช่อืมอ่ะเรามาดูตรงไหนต่อดีครับ
ใช่นะครับ ประมาณนี้ ด้านข้างด้านข้างก็จะมีนี่เลยนะครับ
อ๋อฮะ
เอ่อไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกมองข้าง
นี่ครับนี่นี่สำหรับสำหรับเวลาเราขับมาด้านข้างคนอื่นขับมาเขาไม่เห็นหรอกไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังเราเปิดไหมแต่ตรงเนี้ยเขาเห็นแล้วว่าเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเขาจะเบรกชะลอไปอยู่ด้านหลังเราแทน
อ่า ใช่ด้านข้าง ตรงนี้เขาก็จะเห็น ใช่ อ่าถูกต้องนะครับ
ได้อ่ะ
ก็จะเป็นระบบ safety อีกอย่างหนึ่งเวลาเอ่อเราจะเลี้ยวเราจะจอดนะครับ
อือฮึ อือฮึได้ด้านในต่อไหมคุณฟุกหรือตรงไหนดี
อ่า ก็เดี๋ยว
ลอง
ดูด้านในกัน
อ่ะได้ครับ
นะครับ
โอ้โห โอ้โห กว้างขวางได้อารมณ์ เนี่ยกว้างจริงกว้างจริงครับเนี่ยให้ดูกันมุมกว้างๆเลยครับกว้างจริง นะครับ cab เปิดได้นะฮะ Open Cab ครับ ดูร่องรอยบาดแผลไม่มีนะฮะคันนี้ คันนี้มีบาดแผลนี่ รถที่เขาได้ใช้ได้เปิดประตูมั้งไหมเนี่ยคุณฟุก
<laughs> เหมือนรถไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ
เนาะ เนาะอืม
อ่า เหมือนออกไปก็ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหน
อืมแล้ว
ก็ ดูได้จากสภาพภายใน เพราะว่ารถไม่ไม่ช้ำ
ใช่ ใช่ครับแล้วอีกอย่างดูรู้สึกว่า
ใช่
จะไม่เลอะไม่อะไรแล้วคันนี้
ใช่นะครับผม
คนโตใช้นะ
อ่า
ไม่มีรอยเท้ารอยเท้าเด็กนมนม
ไม่มีเลยไม่มีคราบอะไรเลย
ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีของเบบีทำไว้เลยนะ
อ่า ใช่
อืมโอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ครับคันนี้ จะได้ครับ ปีสิบแปดปีสิบแปดใช่ไหมครับคุณฟุก
อ่าปีสองพันสิบแปด
อืมหือข้างบนเพดงเพดานครับความ
ครับผม อ่า ใหม่
ความสดใหม่มันมีอยู่ฮะ
ใช่
ความสดใหม่คือว่ากลิ่นไออะนะ
อ่า กินไอรถใหม่
กลิ่นกลิ่นไอรถใหม่เนี่ยครับ
ยังอยู่เลย
อยู่
นะครับ
เนี่ยอ่ากระจกนี้ก็มีด้วย อ่าอ่าสำหรับสำหรับสำหรับตุ๊กตาหน้ารถ
อ่า ใช่นะครับผมสำหรับเอ่อผู้โดยสารนั่งข้าง
<laughs> นะฮะนี่โอ้โหนี่ยังไม่แกะเลยพลาสติก
อ่า ฝั่งคนขับยังไม่ได้แกะอ่าพลาสติกออกเลย
โอ้ไม่ได้แกะเลย นี่อะไรนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เกะอ่า
อ๋อใส่ว่านใส่ว่าน
เก็บแว่นตาหรือว่าเก็บ
ใส่ว่าน
ของจุกจิกยิบย่อยได้นะครับผม
เออบินนะบินทางด่วนก็ได้นะเออ
อ่าใช่
เออเข้าท่าเข้าท่า
ประมาณนี้
อันนี้เป็นหก speed นะ
ครับ ใช่ครับผมเป็นเกียร์หก
หกหก speed
speed นะครับแล้วก็
หก speed โอ้โหประหยัดน้ำมันดี
ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าวิ่งวิ่งเออมันก็จะได้วิ่งรอบเกียร์ต่ำนะครับผมอ่า
โอ้โคตรโคตรเลย อ่า ฮะ
รอบเครื่องมันต่ำลงอ่า
รถเครื่องต่ำนะ
มันก็จะประหยัดมากขึ้น
เออใช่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 ความเร็วมันเท่าเดิมรถเครื่องมันต่ำ
อ่า ใช่
น้ำมันก็กินน้อยลง
ใช่ครับ
โอ้อัตราง่ายๆเลยคิดง่ายๆเลย
อ่า
โอ้นี่เลยครับ
แล้ว
ชดเชยชดเชยกันมา
ก็ เออก็จะมีแอร์แบ็กนะครับผมสำหรับรุ่น
อ่าฮะ
L นะครับ ก็จะได้แอร์แบ็กคู่หน้า
อ่าแบ็คคูน่าครับเรื่องความปลอดภัย
อ่าแอร์แบ็กคู่หน้า
เรื่องความปลอดภัย
อ่า
safety ไว้ก่อนเนาะถึงจะยังไงแล้วก็ต้องรักษาชีวิตเราไว้
ใช่ อ่า แล้วก็ส่วนเรื่อง แล้วก็จะเป็นพวกระบบเครื่องเล่น
อ่าฮะเครื่องเล่นนี่
นะครับ
นี่นี่ไม่ใช่ขี้ขี้ไก่ขี้กานะบลูทูธได้นะ
อ่า
ยู เอสบีได้นะฮะ
ใช่นะครับผม
ยู เอส บี ได้บลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบอะไรนะ
อ่า ช่องเสียบ
สายยู เอส บีเอ
ยู เอสบีอ่า
ยูเอ็กซ์ เนี่ย ไม่ขี้กากขี้กานะ เห็นอย่างเงี้ยเหอะแต่ว่าเอออย่างว่าเราขับรถเราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะใช่ไหมเราใช้ฟังวิทยุใช้ฟังอยู่แล้ว
ใช่นะครับผม อ่า
ไอ้โทรศัพท์เราดูได้เนาะตรงนี้
ประมาณนี้นะครับผม
นะครับอือฮึ
อ่ะแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง
อ่า โอ้ชึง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 หน่อย จะชึงหรือจะแช่ว
อ่า นี่ไม้ฟาดนะครับ
อือฮึอ่าฮะมาแล้วเดี๋ยวผมขอขึ้นรถหน่อยดีฟ่ารู้สึกอยากนั่งแล้ว
อ่า อ่าได้เลยนะครับผม
รู้สึกอยากนั่งแล้ว อืมอืมอืมขอดมแอร์หน่อยดมแอร์หน่อย
อ่า
อ่ะกลิ่นน้ำยาแอร์ครับ ไม่มีไม่ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นอะไรแน่นอนตู้ตู้แอร์สะอาดอย่างนี้ตู้แอร์สะอาด
อ่า ก็มั่นใจได้เลย
รถใช้น้อยรถใช้น้อยไหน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 เซอร์ไพรส์เลขเลขเลขไมล์หน่อย
นะครับอ่ารถใช้น้อยจริง อ่ามาดูเลขไมล์นะครับผม เลขไมล์ก็วิ่งอยู่ เอ่อ
ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นห้าหมื่นหกพันโล
โอ้ยมันจอดชัดๆโอ้
อ่า ก็วิ่งไม่เยอะนะถือว่าวิ่งน้อย
วิ่งไม่เยอะวิ่งไม่เยอะวิ่งน้อย
อ่าเล็กอย่างก็คือรถมันไม่ช้ำ
แล้วแล้วแล้วนี้มันวิ่งห้าหมื่นหกปีสิบแปดนี้ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่ดิครับ
ก็ วันที่ศูนย์ยังอยู่
โอ้ยังอยู่อีกอีกอีกปีนะโอ้ warranty ศูนย์ยังมีอ่าเขาสามปีหนึ่งแสนโลใช่ไหม
นะครับผม อ่า ใช่
แล้วยังยังมีของเราอีก
อ่า แล้วก็มีของเราตั้งหากอีกอ่า
ปีสองหมื่นโลอีก
หนึ่งปีหรือสองหมื่นโลโอ้โหคุ้มๆเลย
โอ้โหสองต่อสองต่อฮะ
นะครับ ซื้อไปยังไงก็คุ้มแน่นอน
สองต่อชิวๆเลยเนี่ยกล่องเกิงอะไรมีใส่หมดครบ
นะครับ อ่า
เนี่ยครับสั่งยูบงยูบ็อก
อ่า ทุกอย่าง
ที่ใส่แก้วน้ำ
อ่า
มีทุกอย่างครับเนี่ยครับครบ
กรอบครบชัดเจน
แอร์ช่ำๆแอร์ช่ำไวเว้ยแอร์ช่ำไวอันนี้
อ่า อ่านี่เปิด นี่ขนาดเปิดประตูหมดนะครับ เนี่ย
เนี่ยเปิดประตูหมดนะครับ
แอร์ก็ยังแบบเย็นมาถึงด้านหลังเลย
ครับนี่ระดับสองนะครับแล้ว
อ่า อ่าระดับสอง
แล้วเนี่ยครับ
น้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์ ถ้าเรียกกัน
ตั้งกลาง
ถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านก็อยู่ประมาณไม่เกินประมาณบ่ายโมง
เออบ่ายโมงก็ตกอยู่มาแล้วยี่สิบห้าองศาเนาะ
อ่า อ่าประมาณเนี้ย อ่าประมาณเนี้ยครับ
ยี่สิบห้าองศาเนี่ย
นี่คือแบบเย็นไวมากนะครับอ่าระบบแอร์
โอ้งดงาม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 
ถ้าสนใจยังไงก็คือลองเข้ามาลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องหรือมาลองขับได้นะครับถ้าถูกใจ
อือฮึโอ้อันนี้เรายินดีให้บริการ
อ่ายินดีให้บริการเลย
เดี๋ยวก่อนแล้วเราก็ดูแล
นะครับ อ่า
เนาะก็ไม่ต้องอะไรมาเรามีของรองรับอยู่แล้วเรื่องอาหารการกิน
อ่า มีของรองรับ ใช่นะครับ
เนาะอันนี้เราดูอยู่แล้วนะครับ
ไม่ต้องห่วง อ่ะเดี๋ยวแจ้งราคานิดนึง
แล้ว อ่าทีนี้เรื่อง
นะครับ แจ้งราคานี่เลย
สิ่งที่อยากรู้แล้วครับ
อ่า ราคานะครับ อยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
คุณคุณคุณเขียนผิดเปล่า
อ่า
เขียนผิดเปล่าคนอื่นเขาตั้งกันห้าปลายหกนะ
ราคานี้แน่นอน อ่า
เขียนผิดเจ้านายว่านะไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย
ราคา <laughs> ไม่ผิดแน่นอนนะครับ
ผิดต้องมาหารกันนะ
อ่า <laughs> ไม่ผิดครับ
<laughs> ไม่ผิดครับราคานี้ ไม่ตาฝาด
อ่า
ไม่ผิดไม่เบอร์ไม่เอ๋อแน่นอนครับ
ตามนี้เลย
นี่ครับราคาตามนี้เลยปีรถครับ
นะครับผม ตามนี้เลย ปีสองพันสิบแปด
เนี่ยครับเลขเครื่องเลขคัสซี
ทุกอย่างชัดเจนนะครับทุกอย่างต้องชัดเจนแล้วก็เออนี่มาพร้อมกับสำเนา
ทะเบียนนะครับ อือฮึ เจนครับ นี่ที่ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไป
นะครับ อ่า เพราะว่าเรากล้าที่จะให้ดูนะครับ เราไม่หมกเม็ดลูกค้าแน่นอน
นี่ครับ นี่ครับผมใช่
อ่า ต้องมีสำเนามาพร้อมกับสคบหน้ารถ
อืมฮึอืมฮึสวยงามนี่ชัดเจนครับ
เขียนราคาชัดเจน อ่า
ชัดเจนและสวยงามนี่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 ไงนี่ไงถ่ายน้ำมันศูนย์
อ่า ยังอยู่เลย
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายน้ำมันศูนย์ Isuzu X Challenge อยู่เลยครับเนี่ยครับรถเข้าศูนย์ครับ
อ่า ใช่ แล้วก็ศูนย์อ่าเพิ่งจะเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้
รถเข้าศูนย์ เนี่ยครับเดือนหก
อ่า ต่อไปก็อยู่ที่หกหมื่นสี่
อ่าฮะ
อ่า ระยะทางต่อไป
อ่าฮะหมื่นโลต่อไปโอ้โห
ใช่ นะครับ อ่า
โอ้โหสุดยอดมั่นใจได้เลยครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่แน่นอนครับอย่างนี้
มั่นใจได้เลยเป็นไงอ่า ใช่
โอ้โห สุดยอดอ่ะโอ้ยลงรถ
เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับผม
ลงรถ อ่า
ก็เดี๋ยวก็จะไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้อก่อนอันนี้มีม้าเยอะไหม
ครับ อ่า
ดูดิมันกี่แรงม้าเนี่ยครับฟุกร้อยห้าสิบไหม ตัวนี้ร้อยมันเออเครื่องพันเก้าร้อยห้าสิบแรงม้านะ
อ่า น่าจะใช่นะครับ
ถ้าเกิดเป็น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 รุ่นเก่าอ่ะมันมันจะร้อยสามสิบหกแรง
อ่า ถ้ารุ่นเก่าก็คือแรงม้ามันจะน้อยกว่า
ร้อย อ่า อ่านี่เขารีดแรงม้ามาให้แสดงว่าเขาเปลี่ยนโบมา
ครับ ใช่
แน่นอนเนี่ยเปลี่ยนโบโบโล
อันนี้ก็จะเหมือนเป็นระบบเทอร์โบแปรผัน
โอ้โห
อ่า
ทำไมมันเลี่ยมอย่างนี้ ทำไมมันเลี่ยมอย่างนี้แห้งๆเลยครับแห้งๆเลย
<laughs>
เครื่องแห้งๆเลยครับ แยกนี่เคยใช้ป่ะเนี่ย
ยังไม่เคยได้ใช้เลย
แยกยังไม่เคยใช้เลยมั้งเนี่ยไม่มีถลอกเลยเนี่ย
อ่า ยังไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ
โอ้ โหสุดยอดรถไม่เคยประสบอะไรเลยฮะ
ไม่เคยประสบอะไรมาเลยอะยังไม่เคยเก็บอะไรเลยครับ
ครับ เนี่ยครับ โอ้หมุดดำๆเลยครับเดิมๆจริงๆเนี่ยครับ
สี mark ยังอยู่
เดิมเนี่ยใส่สีมาร์กอยู่ครับเนี่ยมาร์กจากโรงงาน
นะครับ อ่าสี mark อยู่ขนาด mark mark หัวหมุดยังอยู่เลย
อืม
หัวหมุดตรงเพจยังอยู่เลย
นี่ สุดยอดเลยฮะเนี่ยครับโอ้โห
อ่า ประมาณนี้
ลองชมดูครับ ลองชมดูพิจารณาตามเราไปนะครับ ได้ เราอาศัยความซื่อสัตย์ซื่อตรงอยู่แล้ว
อ่าคือไม่
คุณฟุกงานเราจะเข้าแบตเราเหลือสิบสองมาลุยเลย
อ่าใกล้แล้วนะครับผม อ่ะก็ ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับ Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่เอ่อ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด
อือฮึ
อ่า ได้เป็นรุ่น L นะครับ
ครับ ส่วนลูกค้าก็เลือกค่าใช้จ่ายเป็นไงบ้างครับคุณฟุก
เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นภาระ คือเรารับภาระให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนนะครับ
อ่าฮะ
พรบภาษี
โอ้โห
ฟรี
โอ้โห
นะครับ
หน้าตาดีใจดีต่างหาก
เราออกให้หมดเลย อ่า ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนเอ่อเรื่องรับประกันก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห
รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ รับประกันในที่หนึ่งปีหรือระยะทาง สองหมื่น กิโล
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็ส่วนระบบไฟแอร์แบตเตอรี่ช่วงล่างนะครับ ก็จะมีรับประกันจากทางที่เรานะครับ ให้ตามระยะที่บริษัทกำหนด
โอเคนะครับ
นะครับ อ่า ก็ ฝากกันไปด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเอ่อพลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผม แล้ววันถัดไปนะครับ ผมจะมีคลิปอะไรมาให้ชมนั้นก็ ติดตามกันไปด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับคุณพี่แหลมนะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ